ข่าวดีมีให้ดูวันนี้เรามากันที่งาน Dongtan Forum ครั้งที่ 5 AI Society สังคมล้มลุก กับความสำเร็จยิ่งใหญ่ที่สะท้อนพลังแห่งความคิดและนวัตกรรมของวิศวกรไทย จัดขึ้นเมื่อวันที่ 18 ตุลาคม 2568 ณ โรงแรมเซ็นทาราแกรนด์ แอท เซ็นทรัลเวิลด์ กรุงเทพ เวทีสัมมนา Dongtan Engineer Forum 5 AI Society สังคมล้มลุก จัดโดยสมาคมนิสิตเก่าวิศวกรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ โดยมีคุณชัยวัฒน์ทองคำคูณ นายกสมาคมนิสิตเก่าวิศวกรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ กล่าวถึงวัตถุประสงค์ของการจัดงาน โดยได้รับเกียรติจากพลอากาศเอกมนัส วงศ์วาท นายกสมาคมอุตสาหกรรมเพื่อป้องกันประเทศ สอป.เป็นประธานกล่าวเปิดงาน และปาฐกถาพิเศษ ศาสตราจารย์ ดร.วันชัย ยอดสุขใจ คณบดีคณะวิศวกรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ ได้ให้เกียรติ กล่าวปาฐกถาพิเศษ ดร.ธีรพล ถนอมศักดิ์ยุทธ ประธานคณะผู้บริหารด้านความยั่งยืนองค์กร และการพัฒนากลยุทธ์ เครือเจริญโภคภัณฑ์ ร่วมกล่าวปาฐกถาพิเศษในช่วงแรก ภายในงานยังได้รับเกียรติจาก ดร.ดำรงศรีพระราม รักษาการอธิการบดีมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์เข้าร่วมรับฟังอีกด้วย งาน Dongtan Forum ครั้งที่ 5 AI Society สังคมล้มลุก ได้รับความสนใจทั้งจากภาครัฐ เอกชน และสถาบันการศึกษาเป็นจำนวนมาก
ครั้งนี้เนี่ยเป็นการจัดงานครั้งที่ 5 นะครับเราเรียกว่า Dongtan Engineer Forum ครั้งที่ 5 ซึ่งจัดโดยสมาคมนิสิตเก่าวิศวกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ อยากจะพูดนิดนึงเกี่ยวกับสมาคมนะฮะสมาคมนิสิตเก่าก็คือการรวมกลุ่มกันของนิสิตเก่า คณะวิศวกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ซึ่งปัจจุบันเนี่ย มีสมาชิกที่เป็นนิสิตเก่าเนี่ยก็ 20,000 กว่าคน นะฮะ แต่ละท่านก็ทำงานในหน่วยงานต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นหน่วยงานราชการ นะครับหน่วยงานภาคเอกชน หรือว่าทำธุรกิจส่วนตัวเนี่ยนะครับกระจายกันไปนะครับ แล้วก็เราเห็นว่าสิ่งหนึ่งที่เป็นกิจกรรมสำคัญของสมาคมก็คือการที่เราอยากจะให้ความรู้ฮะ ดังนั้นเนี่ยการจัดเวที Dongtan Engineer Forum ขึ้นมาเนี่ยเป็นครั้งที่ 5 แล้ว เราจัดเป็นประจำทุกปี นะฮะหลายท่านอาจจะเห็นว่า AI นั้นเป็นประโยชน์ แต่หลายท่านอาจจะเห็นว่า AI ก็มีโทษเหมือนกัน นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ย สิ่งที่ทางสมาคมตระหนักก็คือว่าเราอยากจะให้เวทีนี้ เป็นเวทีที่เราได้ให้ความรู้ นะฮะกับคนทั่วไปนะให้เข้าใจ AI ในปีนี้เนี่ยจึงเชิญท่านวิทยากรที่เป็น Key Speaker นะฮะแล้วก็บอกท่านไว้ว่า ให้พูดเรื่อง AI เนี่ยในบริบทที่ท่านมีประสบการณ์มีความรู้เนี่ยเพื่อให้คนทุกคนเนี่ยได้เข้าใจ นะฮะได้ตระหนักว่า AI นั้นมีประโยชน์ แต่ขณะเดียวกันก็ต้องพึงระมัดระวังในหลายเรื่องเหมือนกัน ผมคิดว่าอันนี้คือโลกอนาคต นะฮะแล้วก็ทางสมาคมเนี่ยเห็นความสำคัญของเรื่องนี้นะฮะจึงได้หยิบ เรื่องนี้ขึ้นมาเนี่ยเป็นหัวข้อสำคัญสำหรับฟอรัมในปีนี้นะครับเราใช้ชื่อว่า สังคมล้มลุกนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยสังคมเนี่ยมันอาจจะล้ม นะฮะแต่ถ้าล้มแล้วก็ต้องลุกให้เป็นนะฮะดังนั้นเนี่ยก็อยากจะ สื่อนะฮะให้ประชาชนทุกคนเนี่ยได้รับทราบเรื่องนี้นะครับ
ผมขอขอบคุณทาง สมาคมนิสิตเก่าวิศวกรรมมหาลัยเกษตรศาสตร์นะครับที่ได้ให้โอกาสสมาคมอุตสาหกรรมเพื่อการป้องกันประเทศได้มาบรรยายเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับความมั่นคงสำคัญในวันนี้ครับและดีใจมากนะครับที่ได้มาอยู่ท่ามกลางผู้ที่มีความรู้นะครับแล้วก็เป็นผู้ที่เป็นกำลังหลักของชาติบ้านเมืองในส่วนตรงนี้คือจากสถานการณ์ที่ผ่านมาทั้งหมดนะครับที่มันเกิดขึ้นกับบ้านเมืองเราเนี่ยเราถึงว่าเราเป็นยุคที่มีความจำเป็นที่ต้องระดมมันสมองของคนที่เกี่ยวข้องทั้งหมดนะครับผมซึ่งดูแลรับผิดชอบเรื่องของอุตสาหกรรมเพื่อการป้องกันประเทศเนี่ยนะครับเห็นความสำคัญมากว่าเราจะต้องร่วมมือกันนะครับทุกภาคส่วนทีนี้จากประสบการณ์ที่เราได้มีชีวิตมาในส่วนของการเป็นทหารนะครับแล้วก็ในส่วนของที่เราเคยเป็นผู้ปฏิบัติการเรื่องเกี่ยวกับเรื่องของป้องกันประเทศ ปกป้องผลประโยชน์ของชาติแล้ว ปกป้องมาตุภูมิในส่วนตรงนี้เรามองว่าสภาพการเนี่ยมันเปลี่ยนไปค่อนข้างจะเยอะมากนะครับจากยุคเดิมนะเป็นอนาล็อกนะครับแล้วมาเป็นดิจิทัล ปัจจุบันเนี่ยเราคงหนีไม่พ้นเรื่องของ AI ที่จะต้องเดินต่อไปในอนาคตเพราะฉะนั้นตั้งแต่ต้นน้ำกลางน้ำปลายน้ำเรื่องของการทหารหรือของการใช้กำลังตรงนี้วันนี้ก็จะเอาประสบการณ์ตรงนี้มาบรรยายให้ทางผู้ที่เกี่ยวข้องฟังนะครับแล้วก็จะระดมความคิดกันว่าเราจะทำอย่างไรถึงจะให้ชาติบ้านเมืองของเราเนี่ยก้าวอยู่ในยุคของ AI ได้ต่อไปในอนาคต คนก็ไม่ต้องกังวลนะครับบ้านเมืองก็ต้องอยู่รอดปลอดภัยในส่วนตรงนี้ ส่วนที่เราจะต้องมาจัดการบริหารจัดการเรื่องขององค์ความรู้เรื่องของ AI เรื่องของมาตรฐาน AI เรื่องของการเอา AI ไปใช้ประโยชน์อย่างเงี้ยเป็นเรื่องที่จะต้องคิดระดมพร้อมๆกันนะครับ ต้องเป็น เห็นตรงกันนะครับเข้าใจตรงกันเพื่อที่จะผนึกกำลังกันเพื่อจะสร้าง AI เพื่อใช้ในประโยชน์ของความมั่นคงแล้วก็ความเจริญรุ่งเรืองกับชาติบ้านเมืองต่อไปในอนาคตครับในส่วนนี้ครับ
ภายในงาน Dongtan Forum ครั้งที่ 5 AI Society สังคมล้มลุก กับความสำเร็จยิ่งใหญ่ที่สะท้อนพลังแห่งความคิดและนวัตกรรมของวิศวกรไทย ยังได้มีการเสวนาจากผู้นำความคิดคนรุ่นใหม่ ที่ล้วนเป็นนิสิตเก่าวิศวกรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ ที่โดดเด่น ทันสมัย และเป็นกำลังสำคัญต่อการขับเคลื่อนนวัตกรรมของประเทศไทย อาทิ ดร.ปิยวัฒน์ จริยะเศรษฐพงศ์หัวหน้าคณะผู้บริหารด้านการพาณิชย์ บริษัทไทยคมจำกัดมหาชน คุณจรุงเกียรติสุภาพงศ์ Vice Chairman Chief Information Officer กสิกร Business Technology Group KTBG คุณประกรณ์เจียมสกุลทิพย์ ผู้ร่วมก่อตั้งและประธานเจ้าหน้าที่เทคโนโลยีบริษัทบลูบิกกรุ๊ปจำกัดมหาชน ผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดร.หัตถไทย ชาญเลขา ผู้ช่วยคณบดีฝ่ายเทคโนโลยีดิจิทัล ประธานดำเนินงานโครงการบัณฑิตศึกษา ภาควิชาวิศวกรรมศาสตร์คอมพิวเตอร์ คณะวิศวกรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ รองศาสตราจารย์ ดร.ศรีจิตรา เจริญลาภนพรัตน์ ผู้ช่วยอธิการบดีมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ ฝ่ายวิชาการ และการเรียนรู้ตลอดชีวิตมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ คุณนิติเมฆหมอก Honorary President Thai IoT Association CEO Synergy Technology and Sun Hub Digitech Community โดยมีผู้ดำเนินรายการดังนี้ ศาสตราจารย์ ดร.สุภกิจ นนทนานันท์ อาจารย์ภาควิชาวิศวกรรมโยธา ดร.กาดวิทย์ กล้าหาญ กรรมการผู้จัดการบริษัท S2O Consult Company Limited คุณอัญรัตน์ เกื้อสมบัติ E59 Country Business and Technology Strategic Lead Hewlett Packard Enterprise และคุณธนพล กิติดุลยการ Senior Manager Visionary and Corporate Strategy ธนาคารกสิกรไทย บนเวทีนี้มีการแลกเปลี่ยนความคิดระหว่างผู้นำเทคโนโลยี ธุรกิจ การศึกษาและภาคสังคม เพื่อชวนทุกคนตั้งคำถามใหม่ต่อโลกยุค AI ว่าเราจะอยู่ร่วมกับเทคโนโลยีอย่างมีสติ และยังคงเป็นมนุษย์ในแบบของเราได้อย่างไร ทั้งหมดจึงนำมาสู่สังคมล้มลุกในวันนี้ ถือเป็นอีกหนึ่งความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ของเวทีที่รวมพลังของวิศวกร นักคิด นักสร้างสรรค์ เพื่อแลกเปลี่ยนมุมมองและจุดประกายแนวทางใหม่ ต่ออนาคตของสังคมไทยในยุค AI
สิ่งสำคัญนะที่ในเรื่องของการศึกษาเนี่ย เราต้องยก หรือว่าพัฒนานะบัณฑิตของเราเนี่ยโดยสรุปก็คือให้เก่งกว่า AI ให้เก่งกว่าคอมพิวเตอร์นะครับอ่ะยกตัวอย่างสมมุติว่าเราจะผลิต รองเท้าสักคู่หนึ่งนะในรายการผลิตเนี่ย เราก็ต้อง ขึ้นต้นจากการออกแบบนะขึ้นรูป เย็บติดกาว บรรจุนะแล้วก็ QC ซึ่งขั้นตอนพวกนี้นะ เครื่องจักรทำได้หมดแล้วนะเครื่องจักรทำหมดแล้ว ถ้า แบบนี้เราเอาคนไปนั่งทำมันก็เสียเวลามันสู้เครื่องจักรไม่ได้ แต่ว่าไอ้รายการผลิตเนี่ยนะว่าตั้งแต่1 2 3 4 5เนี่ย เครื่องยนต์เนี่ยมันทำได้ยังไงมันต้องอาศัยคนไปคิดนะ ต้องอาศัยคนไปสร้างเครื่องมือขึ้นมาก่อน ต้องอาศัยคนไปเขียนโปรแกรมว่า1 2 3 4 5เนี่ยทำยังไงอันนี้แหละคือหน้าที่ของมหาวิทยาลัยว่า ในอนาคตเราต้องสร้างเด็กของเราให้ วิเคราะห์เป็นคิดเป็น analyze เป็นแล้วไปสอนเครื่องมือนะไปสอนเครื่องจักรกลให้มันทำงานได้นะครับอันนี้คือแนวโน้มนะครับว่าการพัฒนาการศึกษา ของในเชิงของ engineer เนี่ยของมหาลัยเกษตรศาสตร์เราจะพัฒนาไปในแนวนี้ครับขอบคุณมากครับ
เป็นอีกปีหนึ่งที่ คณะเนี่ยได้เขาเรียกว่าพลังจากศิษย์เก่านะครับก็คือจากศิษย์เก่าที่จบจากคณะวิศวกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นะครับจัดกิจกรรมดีๆแบบนี้นะครับซึ่งเป็นรายการ talk ที่เป็นประโยชน์อย่างมากนะครับเพราะว่าเราจะได้เข้าใจว่า AI Society หรือสังคมล้มลุกเนี่ยจะเป็นอย่างไรและจริงๆคณะเองก็จะมีโอกาสได้พูดถึงว่าคณะเนี่ยจะสร้าง วิศวกร ว่าที่วิศวกรอย่างไรในอนาคตนะครับเพื่อที่เราจะ สามารถที่ล้มแล้วก็ลุกมาเหมือนโจทย์ของ กิจกรรมทอล์กในวันนี้นะครับแล้วก็เราพร้อมที่จะสร้างคนนะครับเพื่อที่จะสามารถอยู่กับ AI แล้วก็สามารถก้าวทันเทคโนโลยีสามารถใช้เทคโนโลยีอย่างเหมาะสมได้นะครับ สิ่งหนึ่งที่มันเป็น DNA ของคณะเราชัดเจนมากๆเลย Community นะครับ Community นี้หมายความว่าเป็นสังคมที่มี connection อย่างดีนะครับแล้วก็ทางศิษย์เก่าเองก็กลับมาช่วยเหลือคณะกลับมาช่วยเหลือน้องๆนะครับเพื่อที่จะสร้างคนเนี่ยออกไปช่วยประเทศชาติช่วยสังคมได้ต่อไปนะครับวันนี้ก็เป็นกิจกรรมที่ถือว่าเป็น DNA อย่างหนึ่งของวิศวะเกษตรที่ พี่ๆกลับมาช่วยคณะนะครับแล้วก็คณะเองก็จะมีโอกาสได้สร้างคนเพื่อสังคมและประเทศต่อไปครับ
การสัมมนาในวันนี้ที่ทางสมาคมนิสิตเก่าได้จัดขึ้นเนี่ยนะครับ ผมคิดว่าเป็นหัวข้อที่ทันสมัยนะครับ แล้วก็ เป็นหัวข้อที่เราจะต้องเป็นเรื่องที่เราจะต้องคำนึงถึง ไม่ว่าจะเป็นทั้งสถาบันการศึกษาทั้ง สถานประกอบการทั้งหลายนะครับ เพราะว่า ถ้าเรา ไม่ติดตามเทคโนโลยีที่เปลี่ยนแปลงให้ ทันการเนี่ยทำให้เราจะตกรุ่นนะครับ มันจะส่งผลไปถึงทั้งเรื่องของ ประสิทธิภาพในการทำงานแล้วก็ระบบเศรษฐกิจของประเทศในภาพรวม ฉะนั้นก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีนะครับที่สมาคมนิสิตเก่าได้ จัดการสัมมนาในเรื่องเหล่านี้ขึ้นครับ
มีหลายคำถามมากมายนะคะที่ถามว่า AI จะมาแทนที่คนหรือเปล่านะคะ อันนี้ในส่วนตัวนะคะคิดว่าไม่ใช่ แต่ว่า AI เนี่ยอาจจะมาคนที่ใช้ AI เป็นอาจจะมาแทนที่คนที่ใช้ AI ไม่เป็นนะคะ เพราะอะไร เพราะว่า AI นะคะมันสามารถช่วยให้เราเนี่ยลดขั้นตอนในการทำงาน สามารถที่จะเอาข้อมูลจำนวนมหาศาลมาวิเคราะห์ เพื่อที่จะพยากรณ์แล้วก็คาดการณ์ในอนาคตว่าจะเกิดอะไรขึ้นทำให้เรามีการจัดสรรทรัพยากรที่มีอยู่อย่างจำกัดเนี่ยในจุดที่เกิดประโยชน์มากที่สุดนะคะ และที่สำคัญเนี่ย AI ในบางแง่มุมนะคะจะเปิดโอกาสให้มีการเข้าถึงเทคโนโลยีใหม่ๆ ทั้งทางด้านการศึกษาแล้วก็การทำงานหรือโดยเฉพาะในการแพทย์นะคะ AI ทำให้คนที่อยู่ห่างไกลสามารถเอา อาศัย ความพร้อมของเทคโนโลยีในการเอามาวินิจฉัยเบื้องต้นนะคะว่าเขาเป็นโรคอะไร เขาจะได้ป้องกันตัวและใช้ชีวิตให้มีคุณภาพที่ดีขึ้น ดังนั้นเนี่ย AI Society สังคมล้มลุกหมายถึงว่าถ้าเราล้มต้องลุกให้เร็ว ลุกแล้วต้องแข็งแกร่งกว่าเดิม แล้วก็อยู่ได้อย่างยั่งยืนค่ะ ขอบพระคุณมากค่ะ
และภายในงานยังมีบูธกิจกรรมของนิสิตคณะวิศวกรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ และผู้ที่สนใจอีกด้วยค่ะ